เชิบสวัสดี944ท่านค่ะ
มาช่วยพลอยหน่อย
อันผมหัวตะเฮ็ดเมื่อคืนนี่ค่ะใส่
ช่วยพลอยหน่อย
อะไรนะคาราติน เคราติน เคราติน โอ้โห
หาดู เหนื่อยแล้วพี่แตน
เหนื่อยแล้วจ๋า
หาดู
ขาหลุดอีกแล้ว <laughs> ขาหลุดขาหลุด <laughs> อยู่ไหนอะลูก
ตรงนี้ยังอยู่ก็ค่ะ
โอเคมาให้ยาย
แต่มาช่วยพลอยหน่อยเนี่ย
ค่ะช่วยพลอยหน่อยมาช่วยพลอยหน่อย
คือ
เอาไปช่วยพลอยหน่อยไปหมุนใส่
พี่แตนมาช่วยหน่อยหน่อย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะ
พี่แตนมาช่วยพลอยหน่อยพี่แตน
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ โอ้โห
โอ้
มันหลุดได้ไงเนี่ย
มัน
อาตาเล่ทำไม่ดีเหรอลูก ใครทำไม่ดีอ่ะ
พี่พลอยอ่ะ
อ๋อพี่พลอยเหรอ โอ้โหหายน้องเพชรคุยหน่อย
ใครหมุนได้เป็นอ่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพีชค่ะ
สวัสดี ค่ะ
แต่
จ๋า
จะมาช่วยพลอยหน่อย
น้องเพชรจะคุยโทรศัพท์ละน้องเพชรอย่าเล่นฟิลเตอร์ไม่เอานะ
พี่แตนพี่แตน
เพชรไม่เล่นนะ จ๋า
ทำใจหนูหน่อย
ทำอยู่ค่ะทำอยู่น้องเพชรห้ามทำของยายนะมันไม่ใช่ไอ้นั้นนะมันเป็นไลฟ์สดลูกมันไม่ใช่ของแม่ น้องเพชรจะเล่นฟิลเตอร์อย่างเดียวเลยปวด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 เจ้าเบิ้งอ่ะแล้วตัวโอ้ยไปถือหน้าย้ายเบิด เฮ้ย มันจะได้ไหมล่ะลูก อ่ะได้แล้ว
ติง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 
ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วน
ติง
ตึงเด้อถึงดึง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 
จะต้องทำพ่อทำไมพ่อเต็มจ่าเลยนะ
ตึงกระเตอ ทำรถพ่อหรือทำรถแม่ลูก ทำรถแม่ไม่ได้นะ
หนูอยากเต้น
หนูอยากเต้นหนูไปเอามอไซค์มาเปิดเพลงไปหนูไปขี่ปั่นจักรยานมาเปิดเพลงตรงเนี้ยเนี่ยนี่ปั่นจักรยานเอามอไซค์อยู่ตรงเนี้ยหนูไปเอาออกมา ฮัลโหล ลุงมดมาอย่าไปดิอย่าไปหุ่นหัวดีออกป้องขาดไปแล้ว ยามมือแรงเป็นว่าตาลีว่าโอ้เจ้าเสมันเว้าดูเนาะพะนะเอาบ่เว้าดูหลานสิเว้าเป็นทีก็เลยว่า <laughs> ต้องพูดให้เขาฟังบ่อยๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้พูด ถึงจะเด็กน้อยถึงจะพูดเก่งนะคะ ถ้าเขาบ่เว้าว่าปากเขาสิเว้าว่าเป็นเด็กน้อย โอ้ยมาแล้วพี่พลอยพี่พลอยเก่งจริงๆขับรถอ่ะ เก่งคนละอย่างจริงๆ อ๋อชนใจเปล่า <laughs> คุณ หิวข้าวยัง หิวข้าวเลยแล้วยายไปเอาข้าวมาป้อน โอ้ยรถทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> นุ้ยมาสวัสดีคุณยายมาน้องพลอยพี่พลอยมานี่ พลอยจ๋า เพื่อน จะเอาคันไหนทีนี้เอากุตเตอร์ สวัสดีคุณยายและเต้าแฝดสวัสดีค่ะน้องมดมาอีกช่วยอีกแรงแล้ว โอ้โหสองอันเลยเหรอ ทำไมจะเก่งอย่างนั้นดูสินู่นอ่ะ โอ้โหขับสองคันโอ้โห อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง
มันนี่ก่อนค่ะยายจับมือหน่อย
เอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ จับมือหน่อยค่ะ จับมือทำไมอ่ะลูก
ไม่ยาก
จับมือทำไมคะ จับมือทำไมคะ น้องเพชรทำไมน้องเพชรเหนื่อยแล้วเหรอคะ
ว่างเลย
หนูเหนื่อยมากไหม
ว่างเลย
โอ้หนูง่วงเอาหนูง่วงทำไมตอนนี้ ทำไมมาง่วงตอนนี้
อยากนอนกับแม่แต่
อยากง่วงกับยายแตน
อยากนอน
อยากนอนไม่ได้หรอก
อยากนอนหน่อยหรอ
กินข้าวก่อน
ไม่ได้หรอ
กินข้าวไหม
ไม่เก่
กินทอดไข่ไหม
ง ไม่ได้
กินกับปลาไหม
ไม่เก่ง
กินกับเนื้อไหม
ไม่เก่
โอ้
ง ไม่กิน
เหรอ
ไม่กิน
ไม่กินอ้าวถอดรองเท้าทำไมเอ่ย ถอดรองเท้าทำไมเอ่ยเหยียบหนามนะ เหยียบหนามนะ
นั่งกับแม่แตน
นั่งกับยายแตนมานั่งก่อนเลยมา ตึงตึงตะเริงตึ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 งตะเริงตึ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 งตะเริงตึงตึง ตึงตะเริงตึงตึงโอ้โห
ไปมาอีกรอบเดียวค่ะ
มาอีกรอบแล้วเหรอครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหจุ่มจุ่มโอ้ เต้นให้ดูหน่อยสิตึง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  อ้าวทำล้มทำไมลูกเอาขึ้นเอาขึ้นค่ะเอาขึ้นเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวตามาอุ้ย เอาขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวตามาเดี๋ยวตาน้อยมา เดี๋ยวตาเอ็มเดี๋ยวลุงเอ็มมาเดี๋ยวลุงเอ็มมานะลุกขึ้นเลยตั้งขึ้นเลยค่ะตั้งขึ้นเลยตั้งขึ้นเดี๋ยวนี้อ่ะ พลอยเอาขึ้นเพชรเอาขึ้นยังโอเคเก่งมาก
มาที่ไม่หมุนอยู่เนี่ย
เอาหมุนอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยพอซ่อมอยู่
อ๋อ ซ่อมรถเหรอ
ซ่อมรถอยู่
รถเป็นอะไรคะรถเป็นอะไร
รถดับติดเลยเนี่ย
รถสตาร์ทไม่ติดเหรอ อ๋อ ซ่อมเลยอ่ะซ่อมใหญ่เลยสองคนอ่ะเอาซ่อมซ่อมซ่อมเอาซ่อมซ่อม เอา อานิจจาเกิดมาเป็นช่างซ่อม โอ้แมงมอมพร้อมดำช้ำแต่งาน
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว ทำกินได้หนึ่ง
โอ้ซ่อมได้ยังคะอาทิตย์เพชร โอ้โหได้ยังลูกมันเป็นอะไรคะ โอ้โหพี่พลอยล้มเลยเอามาซ่อมใหม่
ไม่ มันหนูกินเมื่อไหร่
ฮะ เอาหนูไปกินอะไรมันเนี่ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิเอาน้ำกะทิทำไมไปอยู่ตรงนั้นนะ
ที่กินน้ำกะทิ
โอ้โหเพชรกินน้ำกะทิแล้วเพชร
แจงเติมน้ำมันให้หน่อยค่ะ
เอาเติมน้ำมันอีกแล้วเหรอคันนี้ก็ได้คันนี้
เห็นไหมมันจะเหม็นไหม
เหม็นค่ะ
ยังกินที่เป็นฟังเลย
โอ้โหเพชรไม่แปรงฟันเลยเหม็นมากเลยอ่ะโอ้โห
เป็นฟังแล้วเนี่ย
ให้ลุงมดเติมให้ โอ้โหเติมน้ำมัน
น้าแจม
จ่ายตังค์หน่อยสิ
น้าแจม น้าแจมจ๋า
จ๋า
จ๋าหนูไม่มีลูกอมเลยหนู
เอาทำไมไม่มีลูกอมอ่ะลูก
อยากกินแบบนี้
ไหน
พอบ้านแล้ว
ไม่ได้เอา
กิน
อะไรนี่ใช้อะไรนี่ อะไรเป็นน้ำนี่หนูเอาอะไรใส่
น้ำไม่เพชรกินโมอีก
ฮะ
เพชรกินโมอีก
กินอะไรอ่ะ
กินปลาเมีย
มันเหม็นไหม
มันเหม็นค่ะ
มันเหม็นค่ะแล้วหนูกินทำไมอ่ะ
มันสกปรก
มันสกปรกด้วยจริงๆ
มันมีสาหร่ายอยู่
มันมีไม่มีหรอกสาหร่ายไม่มีในล้อรถไม่มีสาหร่ายมีแต่สิ่งสกปรกหนูห้ามทำอีกนะ โอ้
เอวเรา
โอเอวลั่นไป <laughs> อย่างนี้ดินู่นเต้นใส่นู่นให้ยายดูเอาใหม่แอวลั่นปัดอย่าไปใกล้เกินไปมันใกล้ยายมองไม่เห็นเอาตรงนี้โอ้ยระวังหัว พันเขียวพี่น้องพันเขียว แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดวันนี้คุณยายจูมาดูแล้วนะคุณยายจู
No,
มาเอาก้นคนไหมยายจูเอาก้นคนไหมเนี่ยดูก้นคนจีเอาแอวลั่นปัดลั่นให้ยายดูหน่อยอะแอวลั่นปัดลั่นอย่ากองก้นใส่ยายไม่เอาเนี่ยคุณยายไม่เอาคุณยายบอกว่ามันไม่ดีรู้ไหม อย่าทำอีกนะมันไม่น่ารัก คุณยายบอกเดี๋ยวมัดผมก่อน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 
พอไม่เล่นน้ำเลยนะ
พลอยไม่เล่นน้ำเหรอ
พลอยพลอยพลอย พลอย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 ใส่น้ำพลอยใส่น้ำร้องไห้ให้ใส่รองเท้า
เอาเหรอ
พี่เราตุ๊บจิ๊บเลย
เอาเปียกจุ๊บจิ๊บอ๋อ
ไม่เอามี
ไปดูไป
อะไรออกมา
เอามีสลายด้วยเหรอ
พาไปดูดิ
ไปดูซิพาแม่ไปดูซิ พาแม่ไปดูซิเหมือนแม่ไปแล้วเล่นแม่ลูกกันแล้วได้บาดดิ คุยกัน เวลาเขาเล่นกันเนอะพี่น้องเล่นกันสองคนเขาเว้าขึ้นเว้าลงเว้ากัน คือผู้ใหญ่เว้ากันนี่เด้ ขอบคุณนะคะที่ดูแล้วมีความสุข ขอให้ท่านทุกท่านมีความสุข มีร่างกายแข็งแรง ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ พี่น้อง ดมเมื่อคอยดมให้เมื่อดูดมให้คุณยาย คุณยาย คุณยายขาแล้วดมให้นะ
น้ำมันให้หนูใจจ้า
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรมาอีกแล้ว ตัวอะไร ตัวอะไรมาอีกแล้ว
หิมะ
โอ้โห ใครมาน่ะ นู่น นู่น
ตาเล่
<laughs> ตาเล่มาอะไรตอนสาย โอ้โห ล้มเลยปังหงังเลย
นั่งกันคือ ตาหลังเลย
<laughs> ล้มเป่งเหล่งเลย เจ้าติ่งติ้งนะเจ้าติ่งติ้ง
แม่
จ้ะโอ้โหมาอะไรล้มมาลูก
ชอบ
อู้ศอกเจ็บไหม มาปามาพลอยเพชรเป่าให้ เพชรเป่าให้ก็หายมา เอาศอกมา เอาศอกมา เพชรมาเพชรเป่าให้หนึ่งสองเอาก้มลงหน่อย ลงหน่อย ลงหน่อย เอาลงหน่อยดิ โอ้ยพี่พลอยอ่ะ
เอ้ามา
เอาล้มอีกแล้วอู้หัวเข่าทีนี้หัวเข่าโอ้ย
ที่ เอ้ยแม่แตนมาที่
อ้าวมาขี้เหรอ
มาที่อย่างเดียว
อ๋อมาทำไมขี้แตกเนี่ย
ไปเดียวจุดก่อน จุดก่อน เอาไปล้างดูดให้
ล้างตูดให้น้องนะ
ไปล้างดูดให้น้องเลย
ใส่แพมเพิร์สด้วยนะ
อย่าไปตีน้อง
อย่าตีน้องนะ
ตีน้องรอเพื่อนดำมาที่อยู่
โอ้ ยล้างขี้หมาอยู่ขี้หมาอยู่
แจงจะเป็นไรอ่ะ
อะไรคะหนูเป็นไรอ่ะลูกไหน
เก่ง
หนูโดนอะไรอ่ะลูก
หายแล้วค่ะ
เป็นแผลเมื่อไหร่เนี่ย
ใส่กางเกงมาแล้วค่ะ
อ๋อใส่กางเกงมาแล้วครับทาแป้งให้น้องยัง โอ้โหน่ารักสุดๆอ่ะ น่ารักสุดๆอ่ะ
พระเทมาดูน้องเพชรหน่อย
อ๋อป้าหนิงจัด ป้าหนิงมีเบอร์ผู้จัดการเนี่ยอ๋อติดต่อให้ป้าหนิงดูให้นะคะ
ตอนแรกมาดูเพชรหน่อย
ตาเล่มาดูเพชรหน่อยมาเป่ามือให้น้องเพชรหน่อยมายายเป่าให้ หายแล้วค่ะ หายแล้ว
มาช่วยไฟหน่อยพลอยเป็นไรเนี่ย
เอ้าพลอยไม่สบายเหรอ เดี๋ยวยายพาเล่นน้ำปะ เล่นน้ำกันปะ โอ้ยถอดรองเท้าละโอ้ยถอดรองเท้าละน่ารักสุดๆอ่ะ
ไปหาเชือกก่อนนะ
เอ้าไปหาเสื้อมาเหรอ
ไปหาเชือกใส่ชุดมา
เอาเหรอ
แล้วจะไปเล่นน้ำสนุก
อ๋อเล่นน้ำสนุก
ไปเล่นน้ำสนุกจะไปกินลอยกระทงนะ
เหรอ จะไปลอยกระทงอ่ะ
เห็นไหม
เห็น
มันออกแล้ว
มันออกแล้วเหรอ
มันออกแล้วเพชรกัด เฉย
เอาเพชรกัดเฉยๆไหน เพชรกัดออกเมื่อกี้นี่เหรอ
ใช่เพชรกินดู
เอาอะไรทำไมเพชรเก่งจังเลยอ่ะ
ใช่
เพชรเป็นหลานยายแตนใช่ไหม
เพชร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 นะ
อ๋อเช็ด เอาอะไรเช็ด
เอาเช็ดมือมันเปลี่ยน
อ๋อ แล้วทำแล้วมันดำเปล่าเนี่ยมืออ่ะ
เดี๋ยวเพชรมันไม่หาย
เอามันไม่หายจริงๆอ่ะ มันไม่หายจริงๆไหน ดูชี้ โอ้โห
อาจารย์ดึงให้หนูหน่อย
ไหนดึงดิโอ้มันไม่ต้องดึงมันหรอกลูกเดี๋ยวมันก็หลุดเองหนูไม่ต้องไปดึงมันนะมันจะเป็นแผล หนูไม่ต้องไปดึงมันนะคะมันจะเป็นแผล
อาจารย์ออกให้หนูหน่อย
เอ้า ออกยังไงเนี่ย เอาดึงให้เหรอให้ดึงใช่ไหมเอาหลับตา ไม่ต้องเจ็บนะ โอเคได้แล้วเอาอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง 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 อีกครั้งหนึ่งหมดแล้วออกแล้ว ออกยังออกแล้ว ออกยังคะ
มันไม่ออก
เอายังไม่ออกอีกแล้วเหรอ
มันเต็มดูเนี่ย
มันเต็มอยู่เนี่ย หลับตานะหลับตานะไม่เจ็บแล้วโอ้โห พอแล้วเลือดจะออกอ่ะ มันนิ้วบาดแล้วมันจะหายแล้วเนี่ย
มันแดง
มันจะหายแล้วลูกมันจะหายแล้วไม่เป็นไรออกแล้วออกแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
มันเจ็บ
เอามันเจ็บเล่นน้ำได้ไหมนี่ทีนี้เล่นน้ำไม่ได้นะ เล่นน้ำไม่ได้นะ อยากจะให้เล่นน้ำหนูเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะ
ต้องเอาสติ๊กเกอร์ก่อน
อ๋อไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์หรอก สรุปแล้วก็คือไม่ต้องเล่นดีกว่า
เคขอโทษไม่ใช่การหนูเล่นค่ะ
หนูขอปิดไหม หนูขอปิดปะ
อาจารย์
จ๋า ถ้าหนูอยากเล่นน้ำหนูเต้นให้คุณยายดูได้ไหม ว้ายไม่เอาท่านั้นไม่เอา
เอา
เอาโซดาป๊อปอะ
นั่งกินดาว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 
โอ้โหได้ดาว53ดวงยังไม่ถึง100ดวงเลย
หนูอยากดา
ขอ100 ดวงหน่อยได้ไหมคะ
ว No
No โอ้ โอ้
ได้
โอ้โห ติงละละลิงติงติงติงลิงติงตะละลิงติงติงติงลิงติงตะละ
ออกเลย
หยุด stop น้องเพชรนี่แหละนี่แหละอันนี้แหละเขาบอกว่ายายเนี่ยไม่ได้เลยหนูห้ามเต้นอย่างนี้โอเคไหม
ไม่แต่หนูเด้อ
จ๋า
นั่นแก้ว
อะไรอะ เมื่อคืนนี้หนูร้องไห้ไหมหนูนอนอ่ะ เมื่อคืนนี้หนูจี่ข้าวจี่อยู่ไหน ตรงนี้ปะ หนูจี่ข้าวกับพี่ลินอยู่ตรงนี้ไหม จี่กับใคร
หนูเอาขา
ขาทำอะไร
เอาขาทำ
เอาขาทำข้าวจี่เหรอ เอ้าใครบอกให้ทำ ใครบอกให้ทำมันไม่ได้นะ ใช่
มันไม่กินเลยมันไม่กินหนูเบี้ยวเลยกินทิ้ง
เหรอ เอ้าเพชรทิ้งเพชรเอาขาที่หลังหนูอย่าใช้ขานะหนูต้องใช้มือเนี่ยมือเนี่ย มือมีนี่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย โอ้ยหนูไอ้เลยหนูต้องใช้มือนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปิ้นไปปิ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าใช้ขาไม่ได้
จ มูกแค่
โอ้ไหนไหนไหนพูดสิ Good morning สิ
นอนแล้ว
<laughs> นอนแล้ว
โอเค
ยายคุณยายบอกว่าหายงอนพ่อยัง
น้ำมันพ่อ
หายงอนพ่อแล้วหนูรักพ่อไหม
เรา
รักมากไหม หนูรักเท่าไหนลูก
ไม่
อ้าวแล้วหนูรักย่าไหม
อยาก
ย่าแตน
หนูไม่อยากจะแต่ง
ทำไมหนูไม่รัก
หนูอยากหนูรักช่วย
หนูรักทวดโอ
หนู้รักพ่อรักแม่หนูรักแต่แดนรักตาเล่นรักตาใจกันหนูรักตาเล่หนูรักพ่อหนูรักพ่อหนูรักแม่หนูรักแม่หนูรักพ่อหนูรักแม่หนูรักแม่
อืม อืม อืม
หนูจะโต
ฮะ
มาแล้ว
<laughs> โอ้ยโอ้พ่อเบิ้งขาให้เด้ โอ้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 แม่นี่เพิ่นตกเพิ่นเฝ้าหลายเพิ่นตกใส่ลูกหลานแม่ยายเบิ้งเนี่ย โอ้มา โอ้ยเจ็บไหมคะแม่บ่มันเป็นแผลติลูกมายายเบิ้งมา โอ้ยดีใจหลาย
ขอดูสิ
ไหนดูชี้พี่พลอยไหน อ๋อไม่เป็นไรค่ะสะดุดนิดหน่อยเดียวเองค่ะไม่เป็นไรไม่มีแผล จ๋าอ๋อนี่ชุดว่ายน้ำเหรอ โอ้โหว่ายน้ำอีกแล้วอันนี้นี่ของใครนี่ใครจะใส่ โหยายเหรอเนี่ย โอ้โอ้โอ้
อันนี้ของเด็ก
นี่ยายแต่ง
อันนี้ของเราแต่ง
นี่ของอะไรแต่งหนูต้องเอาแพมเพิร์สหนูมาด้วยแพมเพิร์สหนูมันจะอยู่ในห้องอ่ะ
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เอ้าใครบอก
จ้าพ่อ
อ๋อพ่อบอกว่ามันหมดเหรอ
ใช่มันหมด
เอ้า มันหมดขอคุณป้าอีกทีคุณป้าใครที่ส่งอะไรให้หนูนะไอ้แพมเพิร์ส
คุณทีกูเทก็คุณที
กระเท็ดกระเท็ดกินฉีแพมเพิร์ส
คุณที
ที่เล่นน้ำอะค่ะมันหมดแล้วเหรอ
คุณที คุณทีคุณที
มันตอนนั้นมันก็เหลืออยู่ประมาณ4 แผ่นนี่แหละเขาเล่นน้ำอ่ะเขามันก็เลยหมดหนูไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนซื้อที่ไหนนะคะ จ้า ค่ะมันอยู่ในห้องเก็บของมันอยู่ในตะกร้า
หนู ว่าจะในจะนอนตรงนี้หรอ
โดนหัวด้วยอ่ะ โอ้
หนูมัน ตื่น
ไม่โดนยาย โอ้ โดนยายทำยังไงทีนี้ขอโทษยายยัง ขอโทษก่อน
หนูกลับนั่งแล้ว
ไม่ หอมจังเลยอ่ะชุดนี้หอมหอมอุ้ยหอมมากดูสิ
ดูกล้องให้หน่อย
หอมมาก
ถ่ายไม่ได้
ทำไมคะ
ถ่ายไม่เป็น
โอ้ ขอโทษยายก่อน
ขอโทษ
ขอโทษไหม
ขอโทษค่ะ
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 หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
กินน้ำก่อน
หนูขอผิด
ขอผี
จริงๆเปล่า เอาใครน่ะใครสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะป้าก่อนสวัสดีค่ะป้าวีด้วยสวัสดีค่ะนะคะ Good morning ดิ
เตรียมของไปขาย
ไม่ใช่ Good afternoon แล้วเหรอสายแล้วอะ
ยังต้องพูดเอาสนุก
เที่ยงเหรอ
พูดเอาสนุก
Good afternoon
พูด ต้องรอนบ่าย
แน่บ่ายเที่ยงบ่าย อันนี้
นี่
Good morning อยู่ใช่ไหม
แม่เขาเตรียมของมาขาย
ปานมะม่วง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 หน่อยมะม่วงหน่อย มะม่วงน้ำปลาหน่อย เนี่ยน่าอร่อยจังเลย
คุณช่วย
โอ้
<laughs> คุณทวด
คุณทวด
ขอรู้ที
ขอดูสิ
ขอดูสิ
ขอรู้ที
นายไปใส่ฟิลเตอร์จะแล้วไปใส่อะไรจะแล้ว
<laughs>
ไม่
ไปขายของไหม
ได้ยังพี่พลอย อ๋อไม่เห็นแสดงว่าหมดน้องเพชรบอกว่าหมด ในถุงพลาสติกมีไหมคะ
อย่าพี่ถือ
ไม่มีแสดงว่าหมดแล้วค่ะ
อะไร
อย่าพี่ถือ
ไม่มีแล้วบัวเบ
เดี๋ยวเพชรซื้อให้
อ่า
โอ้โห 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 อยากมะม่วงอ่ะมาน่ะเนี่ยหม่ำหม่ำหม่ำ ไปขายของครับป้าวิจ้า
มันหมดแดดแล้วอ่ะ
มันหมดแอดแลดเลยไหม หมดแล้ว
โอ้ยเต็มหน้าจอเลย
ว้าย โอ้โห เซ็ต
<laughs>
ไม่หมดแล้วเหรอลูกหมดแล้วก็ไม่ต้องใส่เนาะน้องไม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวยายจะเปลี่ยนให้เอามาทางนี้อ่ะ ทางนี้มาทางนี้มาออกจากกล้องมาตรงนี้ ยายจะเปลี่ยนให้
ถามประวิคิดถึงหนูไหม
โอเค
ถามไหมมะม่วงอ่ะ
ไม่หนาวเลยค่ะ มันสมบ่เขามักสมแหละ เราร้ายแตก
<laughs>
อ่ะดึงข้างนี้ไป น้ำลายแตกเอ้ย
อะไรอ่ะดูอะไรอ่ะ
อย่างนี้นะ
ให้โอ
หนูใส่ชุดไหน ใส่ชุดนี้เหรอ
จูจู
เอามา
ตัวอะไรอ่ะป้าไม่รู้ว่าตัวอะไรอ่ะ
อ่ะยกแขนขึ้นก่อนอึบ
ไก่ฟันหลอ
ตรงนี้นะแป๊บนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมานะ อ่ะ ใส่ค่ะ ฮัลโหล
โอ้ my god
เอาข้างนี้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 
มด
ลุงมด
เลย ให้เรามาฟังก่อน โอเค
ไปขายของช่วยป้าวิเลยไป
ทำอะไร
ใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเป้าดี
อะไร
จะกลัว
เพชรกลัวเหรอ
ว่า
โอ้ ทำไมไปเอาชุดแบบนี้มาเหมือนกันล่ะลูก
เหมือนกันน่ะ
นะให้ลุงมดทำก่อนเขาบอก
ทำไมมันคนละชุดเลยอ่ะ
แต่ละชุด
คนละชุดเราหาไม่เจอเหรอลูก เราหาไม่เจอใช่ไหม
หมูเด้งหมูเด้ง
หาไหนไหมโอ้โหดีมากเลยมาให้ยายคุณยายดูซิ
พยักหน้าพยักหน้า พยักหน้าก่อน
คุณยายดูซิชุดเนี้ย เนี่ย
พยักหน้าดิ
นี่ไงหันหน้ามา หันหน้ามา สวยไหมคะ น้องเพชรน้องพลอยสวยไหมคะ ใกล้เกินไป ใกล้เกินไปค่ะ โน่นนะ พร้อมแล้ว
ไม่เล่นน้ำอ่ะ
เราจะไปเล่นน้ำ
พร้อมแล้ว โอ้โหไปให้ลุงมดสิเอาไปเต้นให้คุณยายดูก่อนอะ โซแล้วก็โซดาป๊อป โซแล้วก็โซดาป๊อปเอาเต้นก่อนถึงจะได้ไปเต้นก่อนถึงจะได้เล่นน้ำ
มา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 เอาไม้เลย
โซโซดาป๊อป โซแล้วก็โซดาป๊อปปับปับปับ
ว่ายน้ำ
ยายกับอะไรเนาะเพลงฝรั่งเนาะโอ้ย
ไม่ช่วยอย่าปรับไม่ได้
ไม่ได้แล้วที่เฉิบเหรอ
มาทำไม
อ๋อ
เออเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ดูพี่พลอยจะทำให้ดู อ่ะพี่พลอย Come on come on
ทำ
come on
ทำ
เออ
เอาทำไหลสิ ซิเดกโซดา ซิเดกโซดา เอา
แกล้ง
เจ๊เขาดิ
เอาละค่ะหนู
รองเท้าหนูเข้าไปแล้วเอามา
โอเค
โทนแล้วก็โทนดับปั๊บ โทนแล้วก็โทนไอ้แล้วเหรอ ไอ้แล้วเหรอ เห็นไหมให้ทุกแก่ท่าน
ทุกนั้นถึงตัว ไหนลุงดูดิเจ็บเปล่าไม่เจ็บโอ้โห เจ็บที่ไหนอ่ะ
โอเคนะคะอุ๊ยได้ดาว 203ดวงแล้วขอบคุณค่ะ
ไม่เจ็บ
จ๋านี่อะไรลูก ติ๊กเกอร์เหรอ ติ๊กเกอร์มันเสียบหนูเหรอ เอา มาหนังเหรอแม่ ตรงนี้อีกแล้วเหรอ หาย ไปกับลุงมดหน่นไปลงน้ำกับลุงมดเดี๋ยวเอาเพชรมาใส่ชุดก่อน
อะไรอ่ะ
เพชรยืนขึ้น
อยากขายชุดแบบนี้อ่ะ
โอเคโอเคยายใส่ให้แล้ว
พี่แต
ไปกับลุง
นครับมาเป็นแผล
จ๋า แพ้ตรงไหนอะลูก
ตรงนี้
ตรงนี้ โอ้ย หายแล้วค่ะ ไปหายแล้ว
มีกิ๊กเกอร์ไหม
ติ๊กเกอร์โอ้ติ๊กเกอร์อยู่ในบ้านหนูไปเอาไป
เอา ไม่ลงหรอก
โอ้ย
โอ้จะลงน้ำได้จะไว้อีหยังแน่ มายกยายยกให้ยายยกแขนยกแขนค่ะ อึ๊บอึ๊บเอ้ย
ปู ลูกทีลูกที
โอเค
โอ้ยทีเสิร์ฟอีกแล้ว
ไอ้ลูกคุณแบบใส่เด็กเล่น
เอามา มาเดี๋ยวหาใส่หาหน้ามา
อันนี้แหละ
โอ้โหหอมมากเลยอ่ะ ชุดนี้หอมหอมอ่ะ
นี่ก็ได้
ชุดนี้หอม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 มาก
นี่ก็หอม
โอเค
ปาวีไปขายของงานกาชาดสวนลุม
เอาเหรอ
เออ
เอาแล้วหมวกไปไหนอะลูก เอาหมวกเอาใส่หมวก โอ้โหมัน
แต่ กางเกงหายไปไหน
กางเกงไม่มีใส่ค่ะเพราะว่ามันใส่กางเกงไม่ได้ กางเกงไม่ได้หนูไม่ต้องใส่
ยังหายเหรอ
กางเกงหาย กางเกงหาย
<laughs>
กางเกงหายค่ะลุงมด โอเคหนูไปว่ายน้ำกบเลยนะลูกไป หนูมาให้คุณยายดูหน่อยสิชุดหนูอ่ะ <laughs> สวยไหมคะคุณยาย ฮะ
ฮะฮะ
ไอเพชรขี้เล่น ไปกับลุงมดไป ลุงมดเลยนะ
ไปไหน
ไปแล้ว
น้ำเหรอ
ไปเล่นน้ำแล้ว สวัสดีนะคะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆก่อน วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ มันหลวมค่ะเขาน่าจะไปเลือกเอาชุดที่เขาชุดนั้นน่ะ น่าจะอยู่ข้างบนบ้านบ่เห็น สวัสดีค่ะดูจากอเมริกาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง วันนี้พาไปดูเด็กๆก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย